Dance.
สวัสดีครับ ผมสามเณรวันชัย พรมดี วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าครับ สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า หรืออาจจะรู้กันในนามชื่อของสามเหลี่ยมปีศาจ เป็นพื้นที่มหาสมุทรทางตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกหรือซึ่งมีการอ้างว่าเครื่องบินและเรือพื้นน้ำจำนวนมากหายสาบสูญไปโดยหามิได้ในบริเวณดังกล่าว วัฒนธรรมนิยมได้ให้เหตุผลของการหายสาบสูญว่าเป็นเรื่องธรรมชาติหรือฐานทัพสิ่งมีชีวิตนอกโลก หลักฐานบันทึกไว้ว่าการสาบสูญของเครื่องบินและเรือเป็นการแต่งขึ้นโดยนักประพันธ์ในช่วงหลัง และหน่วยงานของรัฐหลายแห่งได้กล่าวว่าจำนวนและธรรมชาติของการหายสาบสูญไปในพื้นที่ดังกล่าวก็มีลักษณะเช่นเดียวกันกับการสูญหายในมหาสมุทรส่วนอื่นๆของโลก สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้ามีเนื้อที่ทั้งหมด 1.14 ล้านตารางกิโลเมตร พื้นที่ดังกล่าวเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ที่หนาแน่นที่สุดในโลก โดยมีเรือผ่านทุกวันมุ่งหน้าไปท่าเรืออเมริกาทวีปยุโรป และหมู่เกาะแคริบเบียน เรือสำราญที่ผ่านพื้นที่นี้ก็มีจำนวนมากเช่นกัน เรือท่องเที่ยวก็มุ่งหน้าไปแคริบเบียนอยู่ปกติ นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ของเครื่องบินเช่นกัน ทั้งเครื่องบินและเรือมุ่งหน้าไปแคริบเบียนและทวีปแอฟริกาใต้อยู่เสมอ
Dance.